16 กิโลบ้านเลอตอ พี่ครับแถวนี้เขามีลานกางเต็นท์ไหมครับ
นอนได้ไหมอ่ะ
ครับ
มันไม่มีหรอกมีแต่ในอาคารน้องผมเนี่ยเขาก็มาขอส่วนมากมาขอนอนขออะไร
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่พี่ส่วนมากเขายังไม่เปิดให้กลางให้อะไรเงี้ยแต่
อ๋อ ให้กางได้มีแล้วมีห้องน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่
อันนี้เสียค่าบริการไหมครับ
พวกผมก็ ไม่เสียพี่
ไม่เสียใช่ไหมครับ
ใช่
แย่แล้วทุกคน แถวนี้มีร้านซ่อมรถไหมครับ โอ้ อากาศเย็นเลยครับวิวดีด้วย มองไปเห็นนู่นเลย ผมจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ทางหลวงหมายเลข 12 นะครับก่อนเข้าไปแม่สอดประมาณ 50 กิโลเมตร ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลย ก็เลยจอดแวะพักสักหน่อย แล้วขับมาได้ประมาณ 300 กว่าโลแล้วนะครับ จากอ่างทอง ก็ปลายทางของวันนี้อยู่ที่ หมู่บ้านเลอตอ ก็แวะจุดชมวิวไอ้ ต่างแม่สอด
สายลมพัดหวีดหวิว อากาศบนยอดเขาเย็นสบาย เป็นอีกครั้งที่ผมออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ โดยมีปลายทางของทริปนี้อยู่ที่ป่าปงเปียงจังหวัดเชียงใหม่ แต่ผมจะแว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ได้ขับรวดเดียว ผมหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพท้องฟ้าสีครามอันกว้างใหญ่ ทิวเขาที่ทอดตัวเป็นคลื่น และแน่นอนว่าต้องถ่ายภาพมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่พาเรามาถึงจุดนี้ คือเพื่อนร่วมทางที่จะออกทะยานไปด้วยกัน บนทางหลวงหมายเลข 12 อีกประมาณ 40 กิโลเมตร ก็จะพาผมไปถึงอำเภอแม่สอด กับเส้นทางที่ค่อนข้างลาดชันและโค้งเยอะ แต่ก็ยังดีที่ถนนค่อนข้างกว้าง บนถนนบางจุดก็จะมีการกรีดถนนให้เป็นร่อง กันรถลื่นในช่วงเวลาลงเขา ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่ามันทำให้มอเตอร์ไซค์ของเราแฉลบไปแฉลบมา วิวทิวทัศน์ที่มองจากหลังมอเตอร์ไซค์ตอนนี้สวยงามมาก ภูเขาทอดยาวตัดกับท้องฟ้าที่แจ่มใส ทำให้ผมเผลอใจไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ต้องกลับมาโฟกัสการขับมอเตอร์ไซค์ต่อ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันคือการเสพบรรยากาศระหว่างทาง ในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผมขับมอเตอร์ไซค์มา ดูเหมือนว่าพยากรณ์อากาศก็ยังคงบอกว่าจะมีพายุฝนอยู่ ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะปกติก็ตากฝนเป็นประจำ ต้นไม้ริมทางยังคงมีสีเขียวชอุ่ม สีสันสดใส กับมอเตอร์ไซค์ที่พาผมแล่นผ่านโค้งแล้วโค้งเล่า ชื่นชมความงดงามของธรรมชาติที่ยังคงเต็มไปด้วยชีวิตชีวา
95เต็มถังครับ
จากแม่สอดมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอแม่ละมาด เราจะอยู่บนทางหลวงหมายเลข 105 อีกประมาณ 30 กิโลเมตร ถนนบางช่วงถูกปิดเพื่อทำการซ่อมแซม จากนั้นเราก็ทำการเลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปยังหมู่บ้านป่าไร่ เป็นน้ำตกแรกของทริปนี้ที่ผมแวะเที่ยว คือน้ำตกขุนห้วยขี้เถ้อ เป็นน้ำตกที่จะสวยงามในช่วงฤดูฝนหรือว่าปลายฝนต้นหนาว ซ่อนตัวอยู่ในป่าก่อนถึงหมู่บ้านแม่แหละคี หมู่บ้านเลอตออีก 38 กิโลเมตร เป็นสถานที่ที่ผมปักหมุดไว้ว่าจะไปนอนค้างแรมกางเต็นท์ในคืนนี้ หลังจากจุดนี้ไปเส้นทางจะคดเคี้ยวลาดชัน ไม่ใช่ลาดชันแบบธรรมดา ลาดชันมาก แต่สิ่งที่ได้มาก็คือภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดสองข้างทางที่เราขับผ่าน ถนนเส้นนี้สามารถพาเราออกไปยังจังหวัดเชียงใหม่ได้ โดยผ่านหมู่บ้านเลอตอ ออกไปทางหมู่บ้านแม่ตื่น และทะลุออกไปยังอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นทางชนบทที่ถนนดีแต่แคบ พร้อมกับความลาดชันตลอดเส้นทาง แต่ถ้ามาโรดทริปด้วยมอเตอร์ไซค์ผมว่าถนนเส้นนี้ขับสนุก
ทางอย่างสวยอย่างชัน ขอจอดชมวิว โห สวยมากเลยครับ อีกประมาณ 9 กิโลเราจะถึงน้ำตกนะครับ ไม่รู้ว่าทางจะเป็นยังไง แต่ก็พอขับมาได้อยู่เพราะมันเป็นถนนดี แต่แค่มันแคบเฉยๆ บ่าย 3 โมงพอดีครับถึงน้ำตกห้วยขี้เท่ หลังจากที่ผมระเหยอยู่ นานเลยระเหยอยู่นาน นู่นอยู่ไกลๆเลยครับ มองเห็นอยู่ เดินประมาณ700 เมตรแต่ไม่รู้ว่าเดินตรงไหนนะ ไม่มีทางไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย เราก็เดิน ตัดป่าไปเลย เป็นทาง ไร่นาชาวบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ทางนี้หรือเปล่านะที่ผมมา หรือว่าผมมาผิดทาง เดี๋ยวเดินไปสักหน่อยเผื่อมีป้ายบอก แต่วิวสวยมากเลยครับ บางที่ก็กำลังเขียวบางที่ก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว ระหว่างทางก็จะเห็นรถชาวบ้าน ขนพวกข้าวโพดพวกมันสำปะหลังนะครับ ถ้ารถยนต์ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันสวนกันค่อนข้างยาก ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็สบาย
ขับมอเตอร์ไซค์จากจุดเดิมมา 200 เมตร จะเห็นป้ายทางเข้านะครับ
เราก็มามุดอยู่สวนข้าวโพด โอ้ อากาศเย็นเลยครับวิวดีด้วย มองไปเห็นนู่นเลย เดินลัดเลาะ ไปตามไร่ข้าวโพดเรื่อยๆ ผ่านสวนข้าวโพดชาวบ้านมาก็จะเป็นป่านะครับ เป็นป่าโปร่ง เอาเรื่องอยู่ ขึ้นเนินมาชันๆ โอ้700 เมตร แต่เป็นขึ้นเขา แล้วก็น่าจะลงห้วยข้างล่าง
น้ำใสสะอาดไหลลงมาจากหน้าผาสูง ผมได้สัมผัสถึงละอองของความเย็นสดชื่น น้ำตกขุนห้วยขี้เถ้อไม่ได้เป็นเพียงแค่ลำธารเล็กๆ แต่เป็นสายน้ำขนาดใหญ่ที่ทิ้งตัวลงมาจากหน้าผาสูง ผมวางสัมภาระและนั่งลงบนก้อนหินใหญ่ริมแอ่งน้ำ ในชีวิตประจำวันเราถูกผลักดันด้วยเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ความเร่งรีบในการประชุมและเดดไลน์ที่ต้องส่งงาน แต่เมื่อก้าวเท้าเข้าสู่เส้นทางเดินป่าที่ลื่นและเต็มไปด้วยโคลน ทุกสิ่งเหล่านั้นกลับไร้ความหมาย สิ่งเดียวที่เราต้องใส่ใจคือการก้าวต่อไป
16 กิโลบ้านเลอตอ
ถ้าเป็นเส้นทางปกติ 16 กิโล ผมขับมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน 20 นาที แต่นี่คือ 16 กิโลดอย ระยะเวลาในการขับขี่ก็ต้องคูณ 2 คูณ 3 กันออกไป พระอาทิตย์ลอยตัวต่ำลงเรื่อยๆ พร้อมกับอุณหภูมิที่ต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนกัน ผมยังคงเพลิดเพลินกับการชมวิวระหว่างสองข้างทาง กะว่าจะหาร้านข้าวสักร้านหนึ่งระหว่างทางเผื่อมี เพื่อซื้อไว้กินมื้อเย็นสำหรับวันนี้ ไม่รู้จะพอมีหรือเปล่ากับเส้นทางตามป่าตามเขา
มีอะไรขายบ้างครับพี่
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ข้าวผัดกะเพรา
ก็มียามีส้มตำ
อะไรนะครับ
มียำวุ้นเส้นมีส้มตำ มีตำแตง
ตามสั่งก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ว่ามีไม่หมดค่ะ มีกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูชิ้นกะเพราหมูสับ
เอากะเพราหมูชิ้นครับ
กะเพราหมูชิ้น
ใส่กล่องมีไหมครับ
แต่ก็มีค่ะ
ได้ครับใส่กล่องเอาไม่เผ็ดนะครับ
เอาไม่เผ็ดไข่ดาวไหมคะ
ไม่เอาครับ เลอตอแม่ละ เลี้ยวขวาไปเลอตอนะจ๊ะ ครับ สวยจังเลย ดูไม่ได้เมื่อกี้วิวยังสวย ขอจอดได้สักหน่อย ขอจอดแป๊บหนึ่ง โห เนี่ยเราไต่เขาขึ้นมาจากข้างล่างแหละครับ ขึ้นมา โคตรฮิวใจ โคตรดี โรงเรียนดงเขียน พี่ครับแถวนี้เขามีลานกางเต็นท์ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ <laughs> พี่ครับแถวนี้เขามีลานกางเต็นท์ไหมครับ
นอนได้ไหมอ่ะ
ครับ
มันไม่มีหรอกมีแต่ในอาคารน้องผมเนี่ยเขาก็มาขอส่วนมากมาขอนอนขออะไร
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่พี่ส่วนมากเขายังไม่เปิดให้กลางให้อะไรเงี้ยแต่
อ๋อ ให้กางได้มีแล้วมีห้องน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่
อันนี้เสียค่าบริการไหมครับ
พวกผมก็ ไม่เสียพี่
ไม่เสียใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ห้องน้ำไฟไม่มีนะครับ
ติดแล้ว
แต่มีน้ำใช้อยู่ใช่ไหมครับแต่ไม่มีไฟ
ใช่พี่น้ำใช้ได้อร่อย แต่ส่วนมากเขามาก็มาขอพักตรงนี้แหละ
อ๋อ
ยังไม่
แต่พี่ก็อยู่กันทั้งคืนใช่ไหมครับ
อะไร ใช่พี่ใช่ทั้งคืน
อ๋อได้ครับงั้นผมเอาเข้าไปจอดเลยนะครับ
ได้
ครับครับขอบคุณครับครับ
คันเดียวไงพี่
ครับมาคันเดียวครับ
คนเดียวเลย
ครับ
โอ้โห
มีที่นอนแล้ว โอ้มีทีมงานมาเตะบอลกันด้วย ใส่รองเท้าเดินป่า เตะบอลกับ ทีมงานในหมู่บ้าน น่าจะเป็น วัยรุ่นแถวนี้แหละครับ ไม่ได้เตะนานมาก อยากออกกำลังกาย
เลอตอ มาจากภาษาท้องถิ่นของชนเผ่ากะเหรี่ยงปกาเกอะญอ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ที่นี่มาเนิ่นนาน จากไร่ฝิ่นสู่ไร่ผักแห่งความยั่งยืน ในอดีตด้วยความห่างไกลและขาดแคลนอาชีพ ชาวบ้านที่นี่จึงพึ่งพาการปลูกฝิ่นและการทำไร่หมุนเวียน ไม่เพียงขัดต่อกฎหมายแต่ยังนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่แย่ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเลอตอคือการเข้ามาของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ซึ่งถือเป็นโครงการหลวงแห่งแรกในสมัยรัชกาลปัจจุบัน ที่สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9
แย่แล้วทุกคน เหมือนแบตจะหมดเลยเมื่อกี้เปิดไฟไว้แป๊บเดียว แบตก็3 ปีเลยยังไม่ได้เปลี่ยนแย่เลย ผมจอดถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ไง แล้วเปิดไฟไว้หน่อยเดียวเอง ปกติมันก็ไม่เป็นไรไงเพราะเมื่อคืนก็แต่เมื่อคืนเปิดนานอยู่นี่หว่า เมื่อคืนเปิดนานอยู่ตอนกลางเต็นท์แบตหมดเลย เฮ้ยแย่แล้ว เรียบร้อยครับ ลอยเท้งเต้ง เปิดไฟไว้นานเกินเมื่อคืนเดี๋ยวไปขอความช่วยเหลือกับพี่ทหารพรานเดี๋ยวไปถามเขาว่า พอจะมีร้าน พอจะมีแบตให้จัมป์สตาร์ทไหม พี่ครับ แถวนี้มีร้านซ่อมรถไหมครับ พอดีเมื่อวานผมเปิดไฟกลางเต็นท์ไว้นานไปไงแล้วแบตมันหมด
อ๋อ เอ๊ะมันจะมีตรงในหมู่บ้านนะครับเลยไปนิดนึงมันจะอยู่ตรงกลางดอยนะครับอยู่ด้านซ้ายอ่ะ
ไม่ได้มันขับไม่ได้ต้องมีเบอร์โทรไหมครับผมน่าจะต้องโทร
อ๋อเดี๋ยวต้องหาดูต้อง หมดเหรอครับ
<laughs> ใช่แต่ตอนสตาร์ทไปข้างล่างอะได้อยู่แต่พอสตาร์ทรอบที่สองจะลงไปจะไปแล้วไม่ได้เลยทีนี้ เป็นไงล่ะค่ำไหนนอนนั่น ดีนะมีช่างอยู่ให้พี่เขาติดต่อให้พี่ทหารพราน เพราะปกติก็เปิดมันก็ไม่ค่อยหมดไงแต่เมื่อคืนมันเปิดนานไปหน่อย
ครับ นี่หมดแล้ว
อ๋อสรุปโคพาโดผมขึ้นทางนี้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ฮะนี่ ลองเปิดกุญแจสตาร์ทดูเดี๋ยว
โอเคนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ
ครับลอง
3 2 1โอเค
เดี๋ยวเข้าเลยนะครับเดี๋ยวให้มันชาร์จแบตสักกำ
เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
จริงเหรออ๋อขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ เฮ้ยใส่รถเลยให้มันคาไว้สักพักหนึ่ง
น้ำตาจะไหล ครับผม
เดี๋ยวชาร์จไวอยู่แล้วถ้าชาร์จไว
เกือบตาย เดี๋ยวผมมี ของแจก <laughs> ขนมแจกขนม
ใส่คนเดียวได้นะ
อะไรครับ
ใส่คนเดียวได้นะครับ
ได้ครับ อันนี้พี่ผมให้
ครับ
อันนี้ขอบคุณครับ
ขอครับ
<laughs> ไม่เอาตังค์เลยขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ จะไปเอาน้ำ
ครับผมขอบคุณครับ